สวัสดีครับผมโบ๊ท 7Days ครับผม ร้องนำครับ
สวัสดีครับผมไอเล่นเบสครับผม
สวัสดีครับผมโต้งเล่นกีตาร์ครับ
รอยสักที่ถูกลืมคือเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่า จะนำเสนอตัวตนของพวกเราออกมา ในแต่ถ่ายทอดเข้ามาที่เพลงฮะเราชอบรอยสักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นที่ เนื้อเพลงของเพลงนี้ครับผม ที่บอกฮะเราใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแล้วเราก็ต้องการแบบเหมือนแบบว่า เป็นคนที่มาพูดแทนให้กับกลุ่มคนที่เขาสักอะไรเงี้ยครับผม
พยายามจะ คงสไตล์ของวงไว้ครับ ใช่ครับ จากที่ซิงเกิลที่แล้วเคยแบบก็คือเราก็ลองอะไรใหม่ๆมาแต่ว่าอย่างเพลงนี้โจทย์แรกเลยคือเราอยากย้อนกลับไปทำแบบอะไรที่แบบว่าวงเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ทั้งสไตล์การร้องทั้ง ตัวดนตรีก็ค่อนข้างจะเป็นมีความเป็น 7 Days มากๆครับ
พูดถึงชื่อลายพรางเนี้ยคนก็ต้องนึกถึงเรื่องแบบรอยสักอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแบบคนมีรอยสักเนี้ยแล้วอีกอย่างคือเขา พี่เขาเนี่ยเขาเคยผ่านเรื่องราวชีวิตมาค่อนข้างแบบว่า มากพอสมควรแล้วก็ ด้วยเขาเองก็เคยผ่านเรื่องราวความรักมาด้วยครับผมเลยคิดว่าเนี่ยถ้าให้เขามาเป็นพระเอกน่าจะเป็นแบบว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถ คนน่าจะสามารถแบบเข้าถึงอารมณ์ได้น่าจะแบบว่าเห็นแล้วแบบมันน่าจะบิ้วไปกับตัวเพลงเนี่ยครับ ถือว่าเป็นที่พอใจอยู่ครับผมแล้วก็เป็นอย่างที่คิดคือก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็คือหลายคนนะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แบบ เนี่ยผมเลิกกันไปแล้วแต่ว่ายังมีชื่อแฟนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างหลายคอมเมนต์นะฮะที่เข้ามาเมนต์ใน วีของพวกเราครับ ผมคือคิดไว้แล้วว่ายังไงมันจะต้องมีแบบว่าแบบคนที่รู้สึกเช่นนี้เพราะว่าในสังคมไทยบ้านเราเนี่ยคือเขาก็ยังไม่ได้เปิดรับ 100% ใช่ไหมฮะซึ่งแบบ แต่คืออยากอย่างที่บอกเราอยากจะพูดแทนตรงที่ว่าบางครั้งคนที่แบบมีรอยสักเนี้ยก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนไม่ดีเสมอไป แล้วอีกอย่างคืออย่างต่างประเทศเนี้ย หมอ ยังสักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่กดดันดีกว่าครับ แต่แบบว่าแบบ มันเราตั้งความหวังมากกว่าครับ มันแบบ
ใช่ฮะ
เราหวังไว้ทุกซิงเกิลนะครับว่ายังไงมันก็ต้องสำเร็จนะครับก็เลย ตั้งใจทำมันไปให้สุดไม่ว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีครับเราถือว่าเราเลือกได้ทำ เลือกมันมาแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ฉีดแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
กำลัง
นี้อ่า
อีก 2 วันจะเข็ม2ครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
คุณครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทีวีพูลด้วยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย รักษาสุขภาพนะครับไว้หมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยหวังว่าเราจะต้องได้เจอกันสักที่สักเวทีแน่นอนเลยครับ